สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel โอ้โหถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยถ้าเป็นได้นะครับถ้าเป็นความจริงและเป็นได้จริงๆก็ขอให้โชคดีมีความสุข นะแล้วก็สมพรปากจากคนที่ปล่อยข่าวนี้ออกมาจริงๆบางคนก็ยังไม่เชื่อตัวแอดดิวก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่รู้แน่ๆคือถ้าเขาทำได้หรือเขา มีบุตรคนที่สามจริงๆนะครับหมายความว่าสองคนเนี่ยคือเป็นลูกติดนะแล้วอีกคนนึงเนี่ยคือเป็น ลูกเพิ่งแบบเพิ่งกำเนิดเกิดมานะครับ น้องซันกับแพรวเนี่ยเขาก็เป็นคู่ที่แบบว่าเหมาะสมนะพอลูกเกิดมาปุ๊บเนี่ยอ่ะเขาก็จะเริ่มฟูมฟักเริ่มรักเป็นธรรมดาของแม่กับลูกแล้วก็จะมีอ่าสองหน่อนะครับตัวน้อยๆนาริตะกับโตเกียวเนี่ยคอยเลี้ยงลูกของซันแพรวลูกคนใหม่นะครับ ก็มาลุ้นกันว่าผู้หญิงผู้ชายเนาะเพราะว่าวงในเนี่ยสำนักงานข่าวต่างๆเนี่ยเขาก็ลงว่าแพรวพราวประกาศข่าวดีนะครับเตรียมมีลูกกับซันวงศธรลั่นไม่เกินอายุสี่สิบได้เลี้ยงหลานแน่นอน อายุไม่เกินสี่สิบตอนนี้แพรวพราวสามสิบแปดนะครับเออก็อีกสองปีสามปีประมาณนั้นแหละเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็รับงานโอ้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเธอก็แคนเซิลไปหลายงานเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเลยมีหลายคนบอกว่าเธอไปทำกิจกรรมซึ่งกิจกรรมบางทีมันก็ได้เงินปะ ถูกไหมครับกิจกรรมบางจุดบางส่วน เขาก็มีเงินให้นะอัดฉีดเต็มที่แพรวพราวแสงทองเนี่ยก็คือทำแฟนคลับเฮแหละหลังไลฟ์สดประกาศความพร้อมสร้างครอบครัวกับซันวงศธร แล้วก็ยืนยันเป้าหมายชัดเจนว่าอายุไม่เกินสี่สิบแฟนๆเตรียมตัวเลี้ยงหลานออนไลน์ได้เลยงานนี้ทำเอาเหล่าโซเชียลนะครับ แห่คอมเมนต์แสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่คุณพ่อป้ายแดงในอนาคตกันยกใหญ่นะ แล้วก็แปลกเหมือนกันอันนี้อันนี้สงสัยเดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะครับไอ้ดิวสงสัยว่าทำไมหลายคนนะครับจึงต้องยัดเยียดน้องนาริตะกับน้องโตเกียวไปให้แพรวซัน เออ หรือยังไงครับหรือข่าวที่กรองมามันไม่มีมูลความจริงก็คือหมายถึงว่าทำไมต้องยัดเยียดนาริตะกับโตเกียวให้กับน้องซัน คือว่าแพรวพราวเนี่ยเป็นคนยัดเยียดหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่าใครเป็นคนยัดเยียด หรือเป็นข้อความที่ไม่มีจริงอวตารหรือเปล่าปั่นป่วนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องอวตารก่อนเพราะว่าเรื่องอวตารเกี่ยวกับในในกลุ่มของแฟนคลับที่จะมาทำร้าย นักร้องศิลปินเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันแย่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต่อกันคือเราเข้าใจว่า แพรวพราวเนี่ยเนาะเขาก็มีข่าวดีของเขาแหละบางเรื่องเขาก็ไม่บอกบางเรื่องเขาก็อุบไว้บางเรื่องเขาก็รู้กับซันแล้วหรือบางเรื่องก็อาจจะเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์บนเวทีก็ว่าได้นะครับแอดดิวไม่รู้เลยว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์หรือจะทำอะไรให้เราแบบ fantastic ทำให้เรารู้สึกตกใจรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้แล้วนะมันทำได้แล้วนะขนาดเรายังไม่เชื่อเลยบางคนอ่ะเมื่อก่อนเนาะใช่ไหมที่ว่า จะหาว่าอ่าแพรวพราวกับซันเนาะเป็นเป็นแฟนกัน ดูดิเขามาถึงจุดที่เขาแต่งงานกันแล้วอะเอางี้แล้วกันบางทีเราก็นึกว่าเราละเมอเว้ยเราแบบมโนเปล่าวะเฮ้ยแอดดิวละเมอแอดดิวมโนแอดดิวเพ้อป่ะมีคนมาบอกแบบนี้นะซึ่งความเป็นจริงก็เลยบังเกิดขึ้นมาสรุปฉันไม่ได้บ้าจ้ะนะฉันเดาถูกแล้วฉันก็มาถูกทางด้วยแล้วฉันก็รู้ว่าเออมันก็เป็นจริงที่ฉันบอกมันเป็นจริงตรงที่ว่าเฮ้ยเขา เขามีความรักกันจริงๆเนาะอะไรที่มันเกี่ยวกับการผูกพันหรือการที่มันแบบต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆแล้วก็มีความรักความเอาใจใส่แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินในขณะที่คนอื่นด่าน้องซันฉ่ำด่าแพรวพาวเวอร์นะสุดท้ายแล้วเป็นไงครับเขาต้านแรงด่าได้จากความดีของเขาจากความนิ่งแล้วก็สงบของเขานะโถรุ่นนี้สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับทนไม่อยู่แล้วเพราะว่าผ่านประสบการณ์ครับยุคเก้าสิบจ้ะ ยุคเก้าสิบสมัยไม่มีโทรศัพท์ใช้นะจ๊ะซีเมนต์นะครับเกมงูนะครับแต่ละอย่างเอ่ยอะไรเอ่ยของก็ไม่แพงถึงขนาดนี้นะฮะเศรษฐกิจมันแย่ลงไงคนเลยต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ลุกขึ้นมาช่วยเหลือกันและกัน ส่วนไอ้คนที่แบบว่าเป็นแฟนคลับฝั่งนู้นน่ะคือเราไม่ได้ต่อว่านะแต่เพียงแต่ว่าบางทีก็ต้องปรับปรุงนิสัยหน่อยเพราะว่านิสัยอันธพาลชอบแชร์ข่าวอะไรลบๆไม่รู้จริงหรือเปล่าหรือมั่วนิ่มหรืออะไรก็แชร์ไปหมดนะครับแต่อันนี้ที่เรามาพูดให้ฟังเนี่ยคือมันมีสำนักงานข่าวบางบางบางกลุ่มนะครับที่เอาเอามาลงไว้ว่าแพรวพราวเนี่ยเขาประกาศข่าวดีคือเตรียมมีลูกแต่ประกาศข่าวดีเนี่ยประกาศที่ไหนอย่างไรหรือยังไงก็ต้องเช็คกันให้ดีๆนะแต่ถ้าเขามีลูกกันจริงๆมันก็มันก็สมควรเพราะว่าน้องซันเขาก็ยังไม่มีหลานให้กับคุณพ่อธนาธรนะครับเขาก็ นะสู้กันต่อไปกับแพรวพราวใช้ชีวิตอย่างไม่ต้องถูกต้องแต่ขอให้ถูกใจนะ เด็ดแม้เด็ดแม้คือใช้ชีวิตให้ดีให้ถูกให้ถูกให้ถูกใจแล้วกัน บางสิ่งบางอย่างถูกต้องอาจจะไม่ดีเท่ากับถูกใจนะเพราะว่าบางคนเนี่ย ก็ต้องลองอะไรใหม่ๆบ้างนะครับแล้วก็ลองใช้ชีวิตลองเปลี่ยนแปลงเมื่อน้องซันโตขึ้นน้องซันก็จะเข้าใจในความเป็นพ่อและความเป็นพ่อเนี่ยมันจะช่วยหล่อหลอมให้กับตัวน้องซันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบแล้วก็เก่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีแฟนแบบนี้เนาะแฟนแบบแพรวพราวแสงทองเนี่ยสุดยอดแล้วนะครับยังไงก็อวยพรอวยชัยให้กับน้องซันแล้วก็ น้องแพรวพราวดีไหม <laughs> นะอวยพรให้กับน้องซันแล้วก็แพรวพราวด้วยกันนะครับสวัสดีครับ